มาแล้วนะจ๊ะ มาแล้ว หกหมายเลขแรกมีใครบ้าง
เอ็มยูที ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ควีนเบญจรัตน์อัครวณิชสิน เอบินะคะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร
บุคลิกภาพดีมากน้องควีน
น้ำหนักห้าสิบสาม กิโลกรัมค่ะ
เดินดีนะ
Be the fullest potential. Share what you love, empower others to believe in themselves too, and serve humanity purpose together.
เห็นไหมไม่ค่อยชัด เนาะ เดินดีบุคลิกภาพดี หุ่นดีด้วย เลิศอยู่คนนี้ ถือว่าโอเคเลย แต่ผมดูกระเซาะกระเซิงไปนิดนึงไหมน้องควีน หรือว่าเขาตั้งใจจะให้เป็นทรงนี้อยู่แล้ว แต่เดินดีนะ เดินดีมั่นใจบุคลิกภาพดี ขัดใจทรงผมนิดนึง นอกนั้นถือว่าโอเคนะ
เอ็ม ยู ที ศูนย์ห้า เมค่ะ ณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร หนัก สี่สิบเก้ากิโลกรัมค่ะ
คนนี้หน้าสวย
I'm determined to improve myself and chase my dream.
คนนี้หน้าสวย มาก ไม่ใช่ดิฉันนะ คะหมายถึงน้อง
Moreover, I value self-improvement because
เบอร์ห้า
I think learning and getting better every day is the key of living.
เบอร์ห้าหน้าสวย นะ ก็ถือว่าเดินดี แต่ดูไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ ได้อยู่ เบอร์ห้า ดิฉันทำไมปรับ